คำสั่ง if มาดูรูปแบบในการเขียนนะครับภาษา C ก่อนรูปแบบเวลาเราจะเขียนคำสั่ง if ขึ้นต้นด้วย if ตามด้วยข้างในวงเล็บเงื่อนไข ตามด้วย statement ที่จะต้องทำเงื่อนไขเป็นจริง ปิดท้ายด้วย semicolon นี่คือรูปแบบของคำสั่ง if นะครับซึ่งมันจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขซะก่อนนะครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะมาทำ statement หลัง if ตัวนี้ แต่ถ้าเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จ statement ตรงนี้จะไม่ถูกทำนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้า statement ตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน statement ที่เขียนตรงนี้นะครับลักษณะของ statement ลักษณะ ของ statement จะมีอยู่สองลักษณะนะครับหนึ่งคือ single สอง compound single ก็คือ statement เดียวๆก็คือมีคำสั่งเดียวที่มันต้องทำส่วน compound ก็คือ statement ที่มีตั้งแต่หนึ่ง statement ขึ้นไปหรือสอง statement สาม statement นะที่ต้องทำซึ่งสังเกตได้ง่ายนะครับว่าถ้าเป็น compound statement จะอยู่ภายใต้ปีกกาเปิดกับปีกกาปิด ยกตัวอย่างคำสั่ง if ที่เป็น single กับ compound นะครับ ก็จะเป็น if สมมตินะครับเงื่อนไขคือ a มากกว่าสิบ แล้วก็ print f hello นี่คือลักษณะของ single ครับนี่คือ single statement มีคำสั่งเดียวที่มันต้องทำ เมื่อเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงเราเรียกว่า single ต่อไปมาดู compound บ้างครับก็จะเป็น if a มากกว่าสิบ ภายใต้ปีกกาเปิดกับปีกกาปิด print hello แล้วก็ print c สอง statement ตรงนี้นะครับที่อยู่ภายใต้ปีกกาเปิดกับปีกกาปิดเราจะเรียกว่า compound statement เพราะ statement ที่เขียนหลังคำสั่ง if หรือคำสั่งใดๆที่ตามมาต่อไปนี้นะครับมันจะมีสองลักษณะคือ single กับ compound โอเคครับทีนี้มาดูการทำงานของคำสั่ง if เป็นยังไงคำสั่ง if นะครับก็จะเริ่มจากเข้ามาที่ตรวจสอบเงื่อนไขก่อนถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับเงื่อนไขเป็นจริงมาทำ statement พอทำเสร็จก็ออกจากคำสั่ง if ไปยังคำสั่งถัดจาก if คำสั่งที่อยู่ถัดจาก if ตรงนี้นะครับถัดจาก if นี่คือกรณีที่เงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงแต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จครับพอเข้ามาปุ๊บเงื่อนไขเป็นเท็จเงื่อนไขเป็นเท็จมานี่เลย ก็มาที่ คำสั่งที่อยู่ถัดจากคำสั่ง if ครับนี่คือกรณีที่ เงื่อนไขเป็นเท็จ ถ้าเราดูจากโครงสร้างขณะที่เราเขียนอัลกอริทึมนะครับก็จะเป็นรูปนี้ครับ จริง ทำ statement แล้วก็ออกไป เท็จ ไม่ทำเลยออกมาเลย อันนี้คือโครงสร้างในขณะตอนที่เราเขียนอัลกอริทึมนะครับ จะเห็นว่านี่คือโครงสร้างเมื่อเราแปลโครงสร้างนี้ ไปเป็นคำสั่งก็จะได้คำสั่งนี้ นะครับ ซึ่ง statement ตรงนี้แหละครับที่บอกว่ามันมีสองลักษณะ ถ้ามีอันเดียวแบบนี้ก็เรียกว่า single แต่ถ้ามีสองอันมีสองอันแบบนี้ หรือสามอันอะไรก็ตาม ที่มากกว่าหนึ่งอันเนี่ยที่ต้องทำถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างนี้สองอัน ลักษณะตรงนี้แหละครับที่เรียกว่า compound ตรงนี้ มีสองอันเรียกว่า compound อันนี้เรียกว่า single ทีนี้การเขียนภาษา C นะครับเพื่อให้มันดูง่ายเราก็จะเขียนเยื้องเข้าไป เขียนเยื้องการจัดลำดับ คอลัมน์นะครับให้มันดูง่าย เราจะไม่เขียนชิดซ้ายมือทั้งหมด หรือไม่เขียนยาวไว้ด้านบรรทัดเดียวกันหมด เพื่อความดูง่าย หรือดูเข้าใจง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเขียนแบบนี้ if a มากกว่าสิบ print f hello print f c ถ้าเขียนแบบนี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้า print c ตรงนี้เป็น statement ที่ต้องทำภายใต้เงื่อนไข a มากกว่าสิบเป็นจริงนะครับ ถึงแม้คุณจะเขียนมาด้านขวามือก็ตาม อยู่ข้างหลัง if ก็ตามนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเจ้า print ตัวนี้จะเป็น statement ของตัวนี้ เจ้า print ตัว c ตรงนี้นะครับ จะเป็น statement ที่อยู่ถัดจาก if นะครับ เพราะถ้าเราจะเขียนให้มันดูง่าย เราก็ควรจะเขียนลักษณะนี้ จัดจัดรูปแบบใหม่ครับ ให้มันดูง่ายหน่อย if a มากกว่าสิบ print f hello แล้วก็จำ print c ซึ่งเป็น statement ที่อยู่ถัดจาก if ตรงนี้มาเขียนลำดับเดียวกัน print f c แบบนี้จะทำให้เราอ่านโปรแกรมได้ง่ายนะครับ ดูว่าเออคำสั่งนี้นะ เป็นคำสั่ง if คำสั่งที่อยู่ถัดจาก if คือ print ตัวนี้ ในกรณีที่เป็น compound นะครับ ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็น compound statement มันก็จะมีปีกาเปิดกับปีกาปิดคอมไว้ สมมตินะครับว่าถ้าผมจะเขียนเป็นลักษณะนี้ single นะครับ จะเห็นว่านี่คือ single เวลาเขียนแบบนี้ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็มีความหมายด้วยกันครับ print a มากกว่าสิบ print ตัวนี้แทนที่เราจะมาเขียนให้มันบันอยู่คอลัมน์เดียวกัน เราขยับเข้ามานิดนึงครับ เพื่อให้รู้ว่า print ตัวนี้เป็น statement ของ if เมื่อเงื่อนไขเป็นจริง print f hello แล้วก็ print ตัวนี้อยู่ตรงนี้ f แล้วก็ c อยู่ตรงนี้ จะเขียนลักษณะนี้ก็ดูง่ายเข้าใจง่าย ลักษณะนี้ก็ดูเข้าใจง่าย แต่ถ้าเขียนลักษณะนี้จะดูยากหน่อยครับ แต่การทำงานเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ทีนี้มีคำถามไหมครับนี่กรณีที่เป็นซิงเกิลนะ แต่ถ้าผมใส่ปีกาเปิดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ความหมายเปลี่ยนไปทันที แสดงว่าสอง statement นี้เป็น statement แบบ compound ลักษณะ compound ที่อยู่ภายใต้คำสั่ง if ตัวนี้นะครับ จะถูกทำเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริง มันจะมีปีกาเปิดกับปีกาปิด ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีปีกาเปิดปีกาปิด เขียนแบบไหนดูง่าย ดูเข้าใจง่ายเราจะเขียนลักษณะนี้ อันนี้เป็นข้อแนะนำในการเขียนนะครับ A มากกว่า สิบ ผมก็ใส่ปีกาเยื้องเข้ามาหน่อยนึง แล้วก็เอาปิ้นตัวนี้เข้าไว้ข้างในวงเล็บนี้ปิ้นปึ๊บ แล้วก็ปิ้นตัวนี้มาในวงเล็บนี้ปึ๊บ แล้วก็ปีกาปิดตรงกัน statement ที่อยู่ถัด if ก็จะเขียนลำดับเดียวกันตรงนี้โอเคครับคำสั่ง if เวลาเขียนอีกครั้งนะครับคำสั่ง if เวลาเขียน if ข้างในคือเงื่อนไข แล้วตามด้วย statement ที่ต้องทำนะครับ statement ต้องทำเงื่อนไขเป็นจริงปิดท้ายด้วย semicolon เงื่อนไข statement มี สอง ลักษณะ ถ้าเป็น single ไม่ต้องใส่ปีกาเปิด ไม่ต้องใส่ปีกาปิด แต่ถ้าเป็น compound ก็จะใส่ปีกาเปิดกับปีกาปิด โอเคครับต่อ